คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้หญิงจะขอติดรถพี่ทำนะคะ เข้าไปที่ศูนย์รับซื้อกล้วยค่ะ เราอยู่ที่อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม เราจะไปดูกันว่ากล้วยดิบเหล่านี้เนี่ยค่ะเขาจะเอาไปทำอะไร แล้วมันเกี่ยวข้องกับรู้ค่าพลังงานยังไง พี่ทำพาหญิงไปที่บ้านคุณซอนิดนึงได้ไหมคะ ได้ครับ ไปเลยพี่วันนี้ได้หลายหวีเหมือนกันนะพี่เนาะ ขอบคุณนะคะพี่ คุณซอ จะมาถามแล้วเห็นพี่ๆอ่ะเขาเอากล้วยดิบมาส่งที่ศูนย์เราเยอะแยะเลยเอามาทำอะไรคะ
โอ้มาทำนี่เลยค่ะ แป้งกล้วยน้ำว้าชงดื่มเพื่อสุขภาพเลยค่ะ แก้กรดไหลย้อนเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร
อืม
เบาหวานความดันลดค่ะ ตัวนี้ confirm ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยค่ะ
โอ้โห ค่ะ
กล้วยของเรานี้ผลิตจากกล้วยอินทรีย์
ค่ะ
ซึ่งเป็นกล้วยที่ได้จากชุมชน แล้วมีขั้นตอนการผลิตการแปรรูปที่ไม่เหมือนที่อื่นค่ะ
อืม อ่า
ทำให้กล้วยเราขายดีมากค่ะตอนนี้
ค่ะทราบมาว่าการจำหน่ายนะคะยอดสั่งซื้อในแต่ละสัปดาห์นี่เยอะมากๆเลยสร้างรายได้ 50% ของทั้งไร่เลย
ค่ะ
แป้งกล้วยดิบกระปุกนี้นะคะผ่านกรรมวิธีผลิตที่พิเศษอย่างไรนะคะแล้วที่สำคัญสร้างรายได้ให้กับพี่ๆเขาในชุมชนเนี่ยได้อย่างไรต้องติดตามชมในรายการรู้ค่าพลังงานค่ะเราออกอากาศเป็นประจำนะคะทุกคืนวันพฤหัสบดีค่ะเวลาประมาณ 5:53 น.ทางช่อง 3 HD กด 33 นะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอเอา อุดหนุนกลับไปชิมบ้างแล้วว่ามันดียังไงนะคะ
ค่ะได้ค่ะ